วันนี้นะคะน้องบีนะคะมีรถถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะ มาแนะนำมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเจ้า Honda City นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องบีอีกแล้วนะคะ The Exclusive Motors นะคะ วันนี้นะคะน้องบีนะคะมีรถถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะ มาแนะนำมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเจ้า Honda City นะคะ ซึ่งวันนี้น้องบีไม่ได้มีมาแค่คันเดียวมาถึง 2 คันนะคะ มาเป็นแพ็คคู่เลยนะคะ มีทั้งตัวโฉมนี้เลยนะคะ ตัวขายดีนะคะ และมีทั้งโฉมนี้ที่เป็นตัวใหม่ Minor Change นะคะ บอกได้เลยว่าแต่ละคันเนี่ยรถสวยสุดๆนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องมาขอเกริ่นกันก่อนนะคะว่า Honda City เนี่ยมันมายังไงน้องบีทำไมถึงฮิตจังเลยในตลาดประเทศไทยก็คือต้องบอกเลยว่า Honda City เนี่ยเขานำเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวปี 1997 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Honda City รุ่นแรก ซึ่งตัวนี้ฮิตมากฮิตสุดๆเลย คู่แข่งกับ Soluna แล้วเขาก็มีตัวใหม่มาอีกเป็นตัว Type C นะคะ เป็นตัวปี 1999 นะคะ ตัวนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะ คือเขาทำการเปลี่ยนไฟ change อะไรใหม่ให้มันแบบทันสมัยมากขึ้นนะคะ ดูมีความแบบหล่อ มีความเท่มากขึ้น กระแสตอบรับดีดีมากๆเลยนะคะ จนถัดมาซึ่งในปี 2002 นะคะ ก็มีโฉมใหม่ออกมาอีกนะคะ ตัวนี้คือ change ใหม่หมดเลยนะคะ เป็น change ทั้งโฉม change ทั้งเครื่องทั้งทุกอย่าง เพราะว่าจากเครื่อง1,300เนี่ยเขาขยับขึ้นมาเลยเป็นเครื่อง1,500ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าพังพินาศมากนะคะ เพราะว่าไม่ฮิตเลย คือทรงมันตลกมากนะคะ ดูจากรูปร่างหน้าตาของมันแล้วเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกกันว่าทรงแมลงสาบนะคะ เป็นทรงแมลงสาบเลย แล้วก็ตัวนี้คือถึงมันจะแบบอัปเกรดอะไรมาหลาย ๆ อย่างแล้วแต่ด้วยรูปทรงเขาไม่ถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะ มันมีความละมุน มีความหลังคาสูงโก่งๆอวบๆอุ้มๆอะไรเงี้ย ก็คือไม่ค่อยฮิตกันเนาะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ เขาก็เลยมีการ change ใหม่อีกเป็น City ZX ซึ่งความต่างมันก็คือต่างกันน้อยมากนะคะ คือมีความต่างขึ้นมานิดหน่อย ก็คือยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ก็เรียกได้ว่ามีวัยรุ่นแบบเปิดใจมากขึ้น อย่างนั้นมันก็เปลี่ยนโฉมนะอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาก็มี gen ใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ เป็น gen 5 เขาก็ยังแบบพัฒนาขึ้นมา ตัวนี้บอกได้เลยว่าคือแบบ facelift เลยมาใหม่ คือทุกอย่างใหม่หมดนะคะ ก็คือคันด้านข้างบีคันนี้เลยนะคะ คือคันนี้คือประสบความสำเร็จมากขายดีนะคะเป็นเรียกได้ว่าเป็นยอดขายถล่มทลาย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้ในส่วนของตัวดีไซเนอร์คนใหม่ก็เป็นคนออกแบบเลยเนี่ยก็เป็นคนไทยถูกใจคนไทยเลยคือเป็นสไตล์ที่คนไทยชอบ คือมาลักษณะเก๋งซีดานแท้ๆเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่มันเข้ามาทำให้ตัวนี้ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลย คือชนะคู่แข่งค่ายอื่นคือแพ้ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มีเป็น model change มาอีกนะคะเป็นปี 2014 นะคะ ซึ่งคือคันนี้นี่เองนะคะอยู่ด้านหลังบีคันนี้นะคะตัว model change ตรงนี้นะคะ คือบอกได้เลยว่าเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แม็กเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเพิ่มเทคโนโลยีอะไรเข้าไปที่เป็นตัว smart keyless หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปมากกว่า แต่ว่าดูภายนอกเนี่ยใกล้เคียงนะคะเพราะเป็นแค่ model change ยังเครื่องเดิมอะไรเดิมอยู่ แล้วสุดท้าย Gen 7 gen สุดท้าย gen ล่าสุดเลยคือปี 2020 เนี่ยเพิ่งจะออกเป็น All New Honda City นะคะเป็นเครื่องพันเทอร์โบแต่เป็น 3 สูบนะคะแล้วก็เป็นตัวใหม่เลยกระแสตอบรับก็พอใช้ได้ เรื่องของ feedback อะไรยังไงต้องไปติดตามมันอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้คือรถมันก็เพิ่งออกมาเนาะยังไม่ถึง 1 ปี เพราะฉะนั้นอ่ะเรายังไม่ค่อยเห็นเรื่องของตัวข้อดีข้อด้อยอะไรยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่วันนี้บีก็เลยจะมาแนะนำเจ้า 2 ตัวนี้ก่อนนะคะซึ่งสามารถเลือกได้เลยว่าชอบคันไหน นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวฮิตสุดตลอดกาลตัวนี้นะคะ บอกว่าฮิตมากๆ หรือจะเป็นตัว model change ที่เป็นแบบโฉมใหม่อะไรปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เพิ่มฟังก์ชันเข้าไปเพิ่มออปชันเข้าไป ตัวนี้ก็ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวน้องบีขอเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ให้ดูกันตั้งแต่ด้านหน้าแบบนี้ คือวันนี้จะเจาะเลยนะ จะเจาะให้ดูเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันดียังไง ตัวนั้นมันดียังไงนะคะ ก็คือตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Honda City นะคะ ตัวนี้ของบีเป็น SV นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda City นะคะ 1.5 SV สีเทานะคะ ปี 2013 เลยตัวนี้นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้ได้กระจังหน้าแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเหมือนเดิมโลโก้ Honda ตัวโตๆกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟนะคะ ปรับแล้วเป็นไฟยาวนะคะ เป็นไฟยาวเลยตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาด้วยด้านล่างนะคะ คือมาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีเทานะคะ เทาเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ เรามาดูที่ช่วงล่างนะคะ ดูที่ยางกันหน่อยนะคะ ยางคันนี้นะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะขอบ 16 นะคะ แล้วยางปี 18 นะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ดูจากการใช้งานนะคะ แม็กแทบไม่เป็นรอยเลย เพราะว่าเจ้าของเก่าคือดูแลรถดีมาก นะคะ ดูแลดียังไงต้องไปดูภายในเพิ่มนะคะ จะสวยแต่ภายนอกไม่ได้เนาะตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกเรียบร้อยนะคะ ครอบมือเป็นโครเมียมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ตัวนี้ท้ายเขาให้มาในส่วนของตัวสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ติดโลโก้ iVTEC นะคะ มีโลโก้ Honda มีโลโก้ City มาให้ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะ เป็นเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ มาให้แล้วนะคะ แล้วนี่มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตท้ายนะคะ แบบนี้ตัวท้ายรถ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในท้ายรถกันนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวเปิดท้ายนะคะ เป็นรุ่นหมุนกุญแจนะคะ เราหมุนปุ๊บแล้วเราก็ดึงขึ้นมาได้เลยฟึบอย่างนี้นะคะ ซึ่งจากที่บอกค่ะว่าตัวนี้ก็เรื่องความกว้างความลึกก็พอเก็บของได้นะคะ พอเรียกได้ว่าพอเก็บของได้เราก็มีชุดเครื่องมือนะคะ อุปกรณ์นะคะ ในการดูแลรถนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะคะ ดูโครงสร้างนะคะรถนะคะ เห็นเลยว่ามาร์คโรงงานโครงสร้างเดิมๆนะคะ คู่มือเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่คือมีครบนะคะ จุดอาร์คนะคะ สวยทุกจุดนะคะรถไม่มีชนมาแน่นอนนะคะรถเดิมมากนะคะ ลอง ดูกันได้เลยนะคะ ต้องย้ำเลยว่าตัวนี้คุ้มมากเป็น Honda 1.5 SV ปี 13 ที่สวยจริงๆนะคะรถ 7 ปีสวยมากๆคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเจ้าของมือเดียวนะคะคันนี้เจ้าของมือเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในรถกันนะคะ ว่าภายในรถเนี่ยสวยขนาดไหน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามานั่งนะคะ ในห้องโดยสารนะคะของ Honda City คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูกันก่อนเลยที่พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ตัวมาลัยตัวนี้เป็นหนังนะคะ เป็นหนังเลยนะคะ มาพร้อมกับ ABS Airbag นะคะ ตัวนี้มี ABS เรียบร้อยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยได้ส่วนของตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เขาจะกดเรื่องเครื่องของเครื่องเล่นเสียงได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับจุดเด่นของเขาเลยตัวนี้เลย Paddle Shift นะคะ เดี๋ยวน้องบีดีดให้ดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Paddle Shift เลยนะคะ เล่นเกียร์มือสนุกให้อารมณ์ขับรถสปอร์ตสนุกสนานแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าในงบเท่านี้ใน budget เท่านี้แล้วเราอยากได้รถที่ CC แค่แบบเครื่อง1,500เนี่ยคันนี้คุ้มเลยอ่ะแล้วมาดูในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์เป็นสไตล์สปอร์ตนะคะคันนี้เรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นสไตล์สปอร์ตเรืองแสงสีฟ้า คือสีมันจะสบายตามากนะคะ เวลาเราขับรถทางไกลเนี่ยไม่แสบตา แล้วก็เวลาขับรถกลางคืนเนี่ยสบายตามาก ไมล์คันนี้นะคะ เพียงแค่ 82,976 กิโลเท่านั้นเองนะคะอ่ะเรามาต่อในส่วนของโซนกลางนะคะ โซนกลางตรงนี้นะคะโฉมนี้นะคะเขาได้เอาไฟตัวไฟฉุกเฉินมาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วสองข้างเป็นแผงแอร์นะคะ และตรงนี้นะคะเป็นตัวหน้าจอนะคะสำหรับเล่นเครื่องเสียงเพลงต่างๆนะคะ หลาย ๆ ท่านถามหาว่า USB อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะคะเปิดปุ๊บจะเจอช่องนะคะ เสียบสายชาร์จแบตนะคะ ต่อตรงนี้นะคะ แต่แนะนำว่าเสียบเป็นพวกเปิดเพลงดีกว่านะคะ เป็นพวก USB ดีกว่านะคะ เพราะว่าจะมีให้เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกปรับอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะคะ มีที่วางของวางกงวางแก้วให้เรียบร้อยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของเกียร์ S มาด้วยนะคะ เป็นโหมดสปอร์ต มันเล่นคู่กับ Paddle Shift นะ บอกเลยว่าขับมันมากคันนี้นะน้องบีการันตีเลย แล้วเบาะเขาเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะนุ่มๆนะคะ ตัวนี้ข้อดีก็คือโดนแดดนะคะจอดรถตากแดดทิ้งไว้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยไม่มีอาการร้อนขาร้อนตัวแน่นอนนะคะ น้องบีอยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่อง1,500ตัวนี้ราคาไม่ตกนะคะต้องบอกว่า Honda 1.5 SV โฉมนี้ราคาไม่ตกเลย คุ้มสุดๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะห้องโดยสารด้านหลังต้องบอกว่านั่งสบายเหมือนกันนะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ วัสดุดีเหมือนกันเลย แล้วเขาก็ให้ช่องตรงนี้มาด้วยนี่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นช่องวางแขนวางแก้วนะคะ เรียกได้ว่านั่งกันสบายๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับครอบครัววัยรุ่นนะคะวัยทำงานนะคะ หรือว่าแบบใครที่มามองหารถให้ลูกนะคะ นักศึกษาเพิ่งจบใหม่เนี่ยตัวเนี้ยคุ้มมากงั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ห้องเครื่องกันนะคะ ว่าห้องเครื่องของ Honda City รุ่นนี้เนี่ยห้องเครื่องเขาจัดระเบียบมากันยังไงบ้างลำดับต่อมานะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ห้องเครื่องกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ย นะคะเขาจัดวางมายังไงบ้างนะคะ ตัวเปิดนะคะก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เลื่อนไปทางขวาเนาะ นะคะ ห้องเครื่องก็ดูแลมาให้นะคะสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ 1.5 นะคะ iVTEC นะคะ ตัวนี้เป็นกำลังแรงม้าเขาอยู่ที่ 120 แรงม้าเลยนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มีพวกเทคโนโลยีที่เขามาควบคุมพวกลิ้นปีกผีเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยเทคโนโลยีล้ำมากนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดูโครงสร้างกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ เม็ดอาร์คมาร์คโรงงานนะคะ ยังกลมยังสวยอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้คือรถบ้านแท้ๆนะคะคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะและต้องย้ำเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ย รถสวยจริงๆนะคะเครื่องยนต์เดิมๆนะคะไม่เคยทำไม่เคยซ่อมเลยนะคะตัวนี้เห็นแบบนี้แล้วนะคะหลายๆท่านก็คงคิดนะคะว่าแบบแล้วเรื่องของตัวนี้มันคุ้มค่ายังไงนะคะก็อย่างที่น้องบีย้ำเลยว่ามันเป็นเครื่อง 1,500 นะคะที่เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนามาแล้วนะคะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะได้ตัว Econ Assist มาแล้วนะคะประหยัดน้ำมันแน่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะในส่วนของตัวโปรโมชั่นราคารถอะไรกันนิดนึงเนาะแล้วในเรื่องของเจ้าของเก่าด้วยนะคะของรถคันนี้เพราะว่าคันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่า Honda ตัวนี้นะคะเป็น 1.5 SV นะคะปี 2013 นะคะตัวนี้นะคะออกห้างป้ายแดงราคา 704,000 บาท น้องบีขายนะคะราคาเปิดเลยนะคะอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะผ่อนสบายๆอยู่ที่เดือนละประมาณ 6,000 ทำได้นะคะ 6,000 ทำได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะและตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเก่านะคะเป็นเภสัชกรนะคะออกมือเดียวป้ายแดงนะคะเข็นออกจากโชว์รูมเลยนะคะส่งมาที่เรา The Exclusive Motor นะคะรถสวยมากย้ำเลยนะคะว่าคันนี้นะคะไมล์แค่เพียง 80,000 เท่านั้นเองนะคะรถบ้านปี 2013 ไมล์แค่ 80,000 นะคะหายากมากๆอ่ะแล้วเราก็ยังต้องขอย้ำกันอีกทีนึงว่าเราไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวเรายังมีตัวที่ใหม่ขึ้นมาอีกก็คือตัวนี้เป็น model change นะคะเป็น Honda City 1.5V นะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษยังไงคันนี้พิเศษตรงที่เราปรับใหม่เลยโฉมใหม่นะคะปรับโฉมกระจังนงกระจังหน้านะคะเปลี่ยนใหม่นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว V นะคะตัว V ก็คือลูกค้าจะได้ในส่วนของกระจังโครเมียมแหละแต่ตัวนี้จะตัดระบบไฟตัดหมอกออกนะคะคันนี้นะคะอย่างที่บีให้เห็นเลยนะคะไฟยังเป็นลักษณะทรงเดิมนะคะไฟยังเป็นลักษณะทรงเดิมนะคะเป็นแบบนี้นะคะคันนี้นะคะที่สำคัญสีเทาเดิมโรงงานนะคะสีเทาเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะไม่เคยทำเลยนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของด้านล่างนะคะช่วงล่างของรถกันนะคะตัวนี้นะได้ยางของตัว Firestone มานะคะตัวนี้ได้ยางปี 19 เลยนะคะปีใหม่มากนะคะที่สำคัญนะคะให้ดูแม็กตัวนี้แม็กนะคะไม่มีร่องรอยการเบียดเฉียดชนเลยนะคะแม็กใส่กิ๊กนะคะตัวนี้ ตัวนี้เขาจะตัดในเรื่องของถ้าจะไม่ได้มีตัวริ้วไฟตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่ใช่ตัวท็อปเนาะตัวนี้เป็นตัว V นะคะ แต่ตัวนี้ก็ยังคงเป็นกุญแจรูปแบบใหม่แล้วนะคะตัวนี้จะเป็นกุญแจที่เป็น รุ่นใหม่เขาตัว change ละจะเป็นกุญแจแบบนี้แล้วตัวนี้เป็นตัว keyless เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยเอาแค่เอามือเข้าไปในนี้พอไม่ต้องกดแล้วเปิดได้เลย ล้ำมากนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยสีดำนะคะตรงนี้ช่วงนี้เขาจะทำเป็นสีดำนะคะ และที่เหลือก็จะเป็นสีเดิมโรงงานมาให้แบบนี้เลยสีเทานะคะตัวรถ นะคะตัวส่วนของท้ายรถนะคะตัวนี้คิ้วโครเมียมตรงนี้มานะคะ สัญลักษณ์ City สัญลักษณ์ iVTEC นะคะสัญลักษณ์ Honda มาแบบเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะเรามาดูกันที่ฝาท้ายนะคะกดตรงนี้ก็ได้นะคะเปิดเลยนะคะหรือจะกดจากตรงตัวรถก็ได้นะคะตัวฝาท้ายก็ได้นะคะตัวนี้รองรับระบบ E85 นะคะแล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างนิดนึงเนาะโครงสร้างนะคะต้องบอกได้เลยว่าสวยนะคะโครงสร้างสวยเลยคันนี้อย่างที่บอกว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวเลย มาดูในส่วนของท้ายรถนะคะ ท้ายนี้ก็ขนาดเท่าๆกันกับตัวเก่าค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขนาดที่รถเท่ากันเลย ตัวท้ายยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นนะคะของ Maxxis ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่เคยแตะพื้นเลยนะคะแต่คู่มือเครื่องมือแม่แรงนะคะ เรามีมาให้นะคะ อยู่ในตัวรถ นะคะไปเราเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของตัวภายในรถกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในส่วนของภายในของ Honda City คันนี้แล้วนะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5V นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตัวปรับไฟฟ้าก็จะยังคงเป็นตัวไฟฟ้าอยู่นะคะอ่ะเรามาดูของตัว พวงมาลัยกันเลย พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหนังแล้วนะคะ ตัวนี้แต่จะตัดเรื่องของระบบ multifunction ออกนะคะ ตัด cruise control ออกนะคะ แต่ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กมาให้นะคะอ่ะดูที่เรือนไมล์นะคะ ที่หน้าจอตรงนี้นิดนึงตัวนี้เป็นแบบปรับใหม่สวยงามนะคะ เป็นแบบเรืองแสงนะคะทุกอย่างจะโชว์ที่หน้าจอสามารถวัดทริปวัดตัวค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยปรับวัดได้จากตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะมีแผงแอร์ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแผงแอร์แบบนี้ ตัวนี้เขาจะปรับให้ดูนุ่มนวลมากขึ้นนะคะ ด้วยการย้ายไอตัวไฟฉุกเฉินมาไว้ตรงนี้แทนนะคะ ก็ชัดเจนอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้พอมันเป็นวัสดุที่สะท้อนเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างสวยงามมากนะคะ ตัวนี้เปิดวิทยุนะปรับ ได้หมดเลยนะคะ และตัวนี้นะคะก็ยังเชื่อมต่อนะคะ สายได้นะคะ เปิดเพลงได้หมดเลยนะคะแอร์เป็นแอร์แบบปรับหมุนนะคะ แล้วด้านล่างจะเป็นช่องต่อ เชื่อมต่อ USB หรือตัวเชื่อมต่อจุดบุหรี่นะคะ มาต่อกันที่ตรงเกียร์นะคะ ตรงเกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่าลักษณะเขาก็ยังคงเดิมอยู่นะ แต่เขาจะเพิ่มในส่วนของเกียร์ L มาด้วย นะคะ เหมาะสำหรับขึ้นพวกลงเขาขึ้นเขานะคะ แต่ตัวเกียร์ S เนี่ยยังคงมีให้อยู่นะคะ ภายในรอบๆนะคะ ดูจากมุมนี้แล้วจะเห็นได้เลยว่าเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นตัว V ที่เป็นเบาะหนังมาให้นะคะ ภายในเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ เป็น two-tone แบบนี้นะคะ ตัวเบาะเบอะอะไรเนี่ยเขาก็จะทำเป็นหนังมาให้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องบีก็มาอยู่ในห้องโดยสารด้านหลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านั่งสบายเหมือนกันนะ คือคิดว่าภายในเจ้าตัวนั้นกับตัวนี้เนี่ยสูสีกันเลยนะคะ ก็คือขนาดเท่ากันนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังคงตกแต่งเหมือนกัน มีลำโพงเหมือนกันนะคะ ตัวหลังคาก็ไม่ได้สูงเกินไปไม่ได้เตี้ยเกินไปเนาะ เรียกว่านั่งสบาย ถ้าเกิดคนตัวสูงก็นั่งประมาณนี้ก็ไม่ขกนะ เราว่าเหลือๆนะคะ โอเค ถือว่านั่งสบายมากนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะตัดในช่วงของฟังก์ชันตรงนี้ออกไปนะคะ ก็จะเป็นเบาะเรียบๆเลยนะคะ เรียบๆเลย แต่ว่าก็จะได้หมอนรองคอแบบสบายๆแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตรงห้องเครื่องเนี่ยของเครื่องยนต์เขาจัดวางมายังไงเนาะ อันนี้ก็ยังใกล้เคียงนะ ถือว่าใกล้เคียงกับตัวเก่ามากนะคะ แต่รู้สึกว่ามันจะสูงขึ้นยังไงหรือเปล่านะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 1.5V นะคะ ตัว CVT เนาะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะคะ iVTEC เนาะ ขนาด 1.5 ลิตรเนาะ ตัวนี้ได้มา 4 สูบแล้วก็แรงม้าก็ลดลงนิดหน่อยนะคะ เหลือ 117 แรงม้านะ แต่ถือว่าน้อยมากนะคะ แทบไม่มีผลเลย แล้วมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างรถกันด้วยนะ เหมือนเดิมนะคะ ซื้อรถกับน้องบีต้องดูโครงสร้างด้วยนะคะ น็อตนะคะไม่มีขยับเลยนะคะ โครงสร้างดีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน นะคะตัว mark นะคะ กลมสวยนะคะ จุด arc นะคะ สวยหมดนะคะ แบตเตอรี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์สะอาดนะคะ ใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆ ตัวนี้ต้องย้ำเลยนะคะ เพราะรถเพิ่งจะ ปี 2016 เลยเองนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเรื่องของราคาและโปรโมชั่นเนาะก็คือตอนนี้ราคาเนี่ย นะคะพิเศษอยู่แล้วนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะ YouTube ของเรานะคะ แล้วก็เพจ The Exclusive Motor ออกห้างนะคะอยู่ที่ 649,000 บาท แต่น้องบีไม่ขายค่ะราคานี้น้องบีขอขายที่ 399,000 บาทนะคะ ได้ไปเลยกับคันนี้นะคะ Honda City นะคะ 1.5V นะคะ 2016 นะคะ ได้เป็น model change เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องบีนะคะจะมาสรุปให้พี่ๆฟังว่าซื้อรถกับน้องบีเนี่ยมันดียังไงนะคะ ก็คือต้องขอย้ำย้ำย้ำเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Honda City นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวขายดีนะคะ หรือตัวมาใหม่ที่เป็น model change นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ที่ทุกๆท่านจะลงทุนซื้อกันในครั้งนี้นะคะ ซื้อรถกับน้องบีเนี่ยได้ไปถึง Triple Check 3 Triple Check เลยนะคะ เป็นเช็คแรกนะคะ เป็นจากผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ The Exclusive Motor เนี่ยเป็นทีมงานนะคะ จัดหารถสวยๆ คุณภาพมาให้นะคะ2นะคะจากบริษัท Goo Inspection ค่ะ จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ตรวจสอบถึง 344 จุดค่ะ บอกเลยนะคะว่าถึงดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สามารถซื้อรถได้นะคะ และเช็คที่ 3 นะคะก็เป็นเช็คจากศูนย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อันอย่างของเราเนี่ยเป็น Honda ก็จะเป็นจากศูนย์บริการ Honda เลยนะคะ ที่จะมาตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบนะคะ แล้วเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะยังไงนะคะน้องบีต้องขอฝากนะคะ เจ้าตัว Honda City นะคะ คันนี้เป็น 1.5 SV ปี 2013 นะคะ เป็นตัวฮิตสุดเลยนะคะ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว model change แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ 1.5V นะคะ 2016 ค่ะ ราคา 399,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะน้องบีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับน้องบีเท่านั้นค่ะ